หนึ่งในใจของไทยประชา
ท่านประธานที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอมรวรรณ ไมวัน จากโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม จังหวัดชลบุรี จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง พ่อ พระองค์แรก ผู้แสนดี ให้ชีวิต ครูคนแรก ผู้ประสิทธิ์การศึกษา หมอคนแรก ผู้ถือช้อน คอยป้อนยา รวมคุณค่า ได้แก่ พ่อเราเอง พ่อและแม่คือผู้ที่ผ่านโลก ผ่านร้อน ผ่านหนาว มาอย่างโชคโชน จึงเกิดความเชี่ยวชาญในศาสตร์ ช่ำชองในศิลป์ สองเท้าที่ก้าวเดินมาไกลหลายหมื่นลี้ ย่อมบ่งชี้ความอดทนเป็นอย่างดีสองมือที่ตรากตรำทำงานหนักมาหลายสิบปี ย่อมเป็นสิ่งการันตีพลังแห่งฝีมือ สองหูที่รับรู้เรื่องราวร้อยพัน ย่อมเป็นหลักยืนยันความหนักแน่นที่มี สองตาที่มองเห็นความแปรผัน ย่อมเป็นหลักประกันความคิดกว้างไกล หนึ่งดวงใจที่มั่นคงด้วยรัก ย่อมเป็นหลักพิสูจน์ความห่วงใย คิดถึงเมื่อยามไกล ห่วงใยเมื่อยามป่วย เอาใจช่วยเมื่อยามล้มเฝ้าชื่นชมเมื่อประสบผลสำเร็จ ความทุกข์ของลูกคือความทุกข์ของพ่อ ความสำเร็จของลูกคือความภาคภูมิใจของพ่อ หัวใจพ่อไม่ใช่อยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย แต่อยู่ที่ร่างกายของลูกต่างหาก ลูกๆทุกคนจึงควรกตัญญูกตเวทีต่อท่าน โดยยึดหลักบุคคลหาได้ยาก สองอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน ได้แก่ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ คณะรัฐบาล คุณหมอ อสม อาสาสมัครผู้รักในการให้ สอง กตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน กตัญญูรู้คุณท่าน กตเวทีมีจิตคิดจะตอบแทน หมั่นระลึกถึงคุณความดีของท่านบ่อยๆ พ่อแม่คือรากแก้วของชีวิต ถ้าไม่คิดบำรุงก็ยากที่จะเจริญ ความกตัญญูไม่จำเป็นต้องบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่เราทุกคนควรบัญญัติไว้ในดวงใจ เก็บรักษาไว้กับชีวิต ในฐานะคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี ลูกคนใดไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ พระท่านเรียกว่า ลูกขี้โกง ลูกขี้กา ลูกกาฝาก เพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายคะ อย่าคิดถึงแม่เฉพาะยามท้อ อย่าคิดถึงพ่อเฉพาะยามเหงา พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรามา จงคิดถึงพวกเขาตลอดเวลา พ่อคือกัลยาณมิตรในเรือน เป็นเพื่อนในยามเหงา มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน เราเป็นทุกข์ พ่อยิ่งทุกข์มากกว่าเราร้อยเท่าพันทวี ในช่วงที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด โควิดมาพาให้เกิดทุกข์ คุณจะได้พบกับคนสี่คนคือ หนึ่ง คนที่ช่วยคุณโดยไม่คิด สอง คนที่ไม่คิดจะช่วยคุณ สาม คนที่อยู่เคียงข้างคุณ สี่ คนที่จากคุณไป ในยามที่เราต้องเจอกับวิกฤตของชีวิต พ่อเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นทั้งพ่อ พ่อไม่ทิ้งลูกไปไหน พ่อยอมลำบากเพื่อเรา ลูกๆต้องให้ความเคารพอ่อนน้อมต่อท่าน รอยยิ้มต้องประทับพิมพ์ที่ดวงหน้า ความใสซื่อต้องทอประกายลงในดวงตา แต่ความรักบูชาต้องถูกสลักตรึงลงในดวงใจ ลูกที่หลงลืมพ่อแม่แย่ทุกราย หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงกิ๊กลืมพ่อลืมแม่ หลงแล้วแย่คือหลงตัวเอง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ชั่วอะไรไม่เท่ากับชั่วขายชาติ ขาดอะไรไม่เท่ากับขาดความดี ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ความกตัญญูกตเวทีจึงเป็นยี่ห้อ เป็นโลโก้ เป็นตราประทับรับประกันของคนดี ประเทศไทยเราดำรงความเป็นไทยมาได้อย่างยาวไกลและจะไปอีกยาวนาน ก็เพราะลูกไทยหลานไทยยึดมั่นในความกตัญญูกตเวที บุตรธิดาคืออนุสาวรีย์ของพ่อแม่ หากลูกหลานเป็นคนดี อนุสาวรีย์ก็งดงาม หากลูกหลานเลวทราม อนุสาวรีย์ก็อัปลักษณ์ กตัญญูกตเวทีกันเถอะค่ะ เมืองไทยก้าวหน้า พระสิทธาก้าวไกล อย่างแน่นอนค่ะ
หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชบารมี